คุณเอ็ดดี้ครับวันนี้เป็นยังไงเพราะว่าเมื่อวานตลาดหุ้นซึมมากเลยนะคนหายไปไหนอ่ะ
ครับผม ซึมมาก
60,000 กว่าล้านเองคนหายไปไหน
<laughs> ครับผมคิดว่ามันหลายเรื่องมันไม่ชัดเจนนะครับ
ครับ
เรื่องรัสเซียยูเครน คลายไม่คลายไม่มีใครแน่ใจนะครับแล้วก็เรื่องตัว FOMC อีกสัปดาห์นี้
อืม
ก็ผมคิดว่าหลายๆคนเองก็คงไม่อยากจะ เท มาก
ครับ
รอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าหลังจากที่เจอสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย <laughs> เรียกว่า roller coaster ก็ได้นะพี่นะเพราะว่าโอ้ต้นสัปดาห์คือถล่มกันลงไปแรงใช่
ลงแล้วก็ขึ้นโอ้โห รถไฟเหาะตีลังกา
ใช่ครับผมก็เลยเป็นภาพที่เราเห็นกันว่านักลงทุนเองโดยส่วนใหญ่ก็ wait and see นะครับแล้วก็บรรยากาศแบบนี้ก็ยังคงน่าจะอยู่แต่ถามว่าวันนี้เองโน้มเอียงไปทางไหนผมคิดว่า
อืม
วันนี้อาจจะ เป็น sideway แหละแต่อาจจะออกมาในเชิงลบอ่อนๆได้นะพี่เอกนะครับ
ครับ
แนวต้านก็1667 671ก็ไม่น่าจะเกินตรงนี้แนวรับก็1650 1640นะครับสองกรอบครับผม
ครับ ข่าวนี้ต้องจับตาวันนี้มีอะไรเพราะจริงๆข่าวเยอะมากน้ำมันก็ลงทองคำก็ลง
ครับ ครับ ครับ
หุ้นก็ส่งนะไม่ใช่หุ้นขึ้นนะ
ครับ
บางทีไปคิดบอกว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง
ครับ
ไอ้สินทรัพย์ปกป้องความเสี่ยงลงเงินจะเข้าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง
ครับ
เที่ยวนี้เหมือนจะไม่ใช่ มีปัจจัยอะไรที่บ้างที่ต้องติดตามในวันนี้
ครับ คือเมื่อวานเขามีการเจรจารอบ4ก็ไม่มีข้อตกลงอะไรออกมานะครับแล้วสหรัฐเองก็มีการคุยกันกับจีนด้วยนะเมื่อวานเนี่ย
ครับ
มีการต่อสายคุยกันแต่ว่าก็ไม่มีอะไรออกมาอีกเหมือนกันมันก็เป็นอะไรที่ทำให้บรรยากาศมันก็ดูคลุมเครือนะครับ
อืม
คำถามคือเราต้องตามอะไรตอนนี้มันก็เหลือเรื่องหลักก็
อืม
เรื่องตัว FOMC แหละนะครับเพราะรัสเซียยูเครนก็ดู ไม่เห็นสัญญาณอะไรว่าเอ๊ะมันจะอะไรยังไงกันนะครับส่วน FOMC ก็
ครับ
15-16 รอดูนิดนึงว่าเขาจะ เลือกตัดสินใจยังไงภายใต้เงินเฟ้อที่สูงแล้วก็เดือนหน้าก็เข้าใจว่าเงินเฟ้อสหรัฐเองน่าจะสูงกว่าเดือนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็สัญญาณอีกเรื่องนึงถ้าสมมติว่าขึ้นแค่ตามตลาดคาด 25 point นะสัญญาณข้างหน้าเนี่ยเขาส่งสัญญาณยังไงบ้างจะเร่งหรือว่า ยังต้องรอดูนะครับกังวลสัญญาณตัวรัสเซียยูเครนมากไหมเป็นอะไรทั้งหมดที่ตลาดเองให้น้ำหนักและจับตาส่วนปลายสัปดาห์พี่เอกสัปดาห์นี้เข้าใจว่าใช่ฟุตซี่เนาะ
อืม
rebalance port วันศุกร์นะครับ
อืม
ก็ น่าจะลดหนักหุ้นไทยลง25ล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็คงเป็นประเด็นหลักๆนะครับส่วนอื่นไม่ได้มี
ครับ ครับ
factor อะไรเลยพี่ช่วงนี้คือตลาดมันปัจจัยใหม่ๆมันไม่ค่อยมีนะผมนั่งดูแล้วก็
ครับ
ออกมาในโทนที่รอเรื่องต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ใช่
ครับผม
ผมสมมุติอย่างนี้คุณเอ็ดดี้ผมถามว่าผมสมมุติว่าสมมติFOMC
ครับ
ขึ้น 0.25 นะครับซึ่งน้ำหนักเป็นอย่างนั้นแน่
ครับ
วันนี้ยูเครนรัสเซียเจรจาครั้งที่5ยังไม่รู้เรื่อง และเลื่อนไปเรื่อยๆก็คือคุยกันไปเรื่อยๆแหละไอ้คนบุกก็บุกไปนะครับแล้วก็
ครับ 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 ครับ
เรื่องของ ของ bond yield ก็ขึ้นตามเรื่องของดอกเบี้ย
ครับ ครับ
เรื่องของทองคำน้ำมันลงมาแล้วนิ่งหุ้นไทยจะเป็นยังไงจะซึมหรือว่าจะยังไง
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้ตลาดเองไม่มีปัจจัยเลยนะครับน่าจะเป็นซึมหรือว่าพักลงนะครับ
ครับ ครับ
ยกเว้นแล้วกันนะครับ ถ้าเฟดพูดว่าขึ้น 25 point แล้วส่งสัญญาณว่า
ขึ้นต่อ
ดอกเบี้ยเดี๋ยวขึ้นต่อแหละแต่มันไม่ได้เร่งขนาดนั้นคือขึ้นต่อแล้วพี่แต่ไม่ได้เร่งมากอะไรเงี้ยอาจจะมีรอบตลาดดีดตัวแรงๆขึ้นไปแต่ขึ้นไปก็คงไม่ใช่เราจะไปคาดหวังว่าจะวิ่งไปทำไฮอะไรตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าไอ้ความเสียหายของตัวรัสเซียยูเครนเนี่ยมันกำลังส่งผลออกมานะครับส่งผลออกมาต่อตัว ทิศทางเศรษฐกิจที่มันจะแผ่วลงนะครับแน่ๆนะครับยกเว้นอยู่ๆเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าเราจะคาดการณ์ว่าเห็นภาพนั้นได้อยู่ๆเขาเคลียร์กันจบ แล้วถอนมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดอย่างรวดเร็ว
ครับ อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยยังไม่น่าจะเกิดนะครับ
อืม
เพราะว่านโยบายที่ว่าเราคว่ำบาตรไปแล้วเนี่ยเวลาถอนโอ้โห 3,000 กว่ารายการมันค่อยๆถอนนะพี่
ใช่ใช่
นะครับผม ครับมันไม่เร็วมันต้องมี
ใช่
penalty มี period ระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราตีไปเลยว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับได้ impact โดนเรื่องนี้อย่างน้อยๆจนถึงสิ้นไตรมาส 2แน่ๆนะครับคือแนวโน้มเศรษฐกิจอาจจะแผ่วลงนะครับ
ครับ
อย่างตัวนักท่องเที่ยวรัสเซียเองเนี่ยไม่ต้องคาดหวังจนถึงไตรมาส 3นะครับ
อืม ครับ
ชัวร์ๆแล้วก็เรื่องจีนอีกเรื่องนึงซึ่งตอนนี้เราก็ก่อนหน้านี้มันมีคนคาดหวังเยอะว่าเอ๊ะน่าจะมาเร็วหรือเปล่าหมดโอลิมปิกแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้ผู้ติดเชื้อสูงขึ้นนะพี่โนมูระเนี่ยเริ่มประเมินว่าไอ้ตัวzero
เนี่ย ครับ
covid strategy เนี่ยอาจจะใช้จนถึงเดือนมีนาคมละกำลังจะเป็น base case ใหม่ของเรามีนาคมปีหน้า นะครับ
มีนาคมปีหน้าเดี๋ยวก่อนคือจะถามเรื่องนี้พอดีเพราะว่า
ใช่ ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยมันแปลกนะในไทยไม่มีใครคุยกันเลยแต่จริงๆในฮ่องกงเมื่อวานถ้าเกิดมีพรรคพวกอยู่วงการเทรดหุ้นที่ฮ่องกงเนี่ยเมื่อวานวุ่นวายมากนะเมื่อวานเป็นเรื่อง
ครับ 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 ครับ
panic เลยนะ
ครับผม
เลยกำลังจะแต่วันนี้ในเมืองไทยไม่มีใครตามข่าวไม่ค่อยมีใครเล่นข่าวนี้เท่าไหร่
ครับ
คำถามก็คือว่า สมมุติถ้าจีนเนี่ยเขาเข้ามา safety zone นะครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าถึงมีนาคมปีหน้าหรือเปล่านะแต่ว่ามีการเก็งกันว่าการล็อกดาวน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะเซินเจิ้นที่สุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันจะเป็นยังไงเพราะว่าจีนมันก็เป็นผู้บริโภครายใหญ่แล้วก็จะกระทบต่อหุ้นไทยยังไงเรื่องของจีน
ครับ ครับ
อืม
ครับไอ้นี่เรื่องนี้เมื่อวานจริงๆทางเราก็มีการพูดถึงนะครับพี่พูดถึง
อืม
ในบทวิเคราะห์เหมือนกันแล้วก็ ผมคิดว่าหลายๆคนเองพอมันเห็นว่าเป็นโควิด พี่เอกพอนึกออกไหมพอเห็นว่าเป็นโควิด
เรื่องเดิม
คือมันเหมือน เป็นเรื่องเดิมทุกคนไปคิดภาพนี้กันหมดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเดิมมันจะ
<laughs> เออเออเออ เออ
impact อะไรมันทุกคนออกมาใช้ชีวิตหมดแล้วแต่ว่า
ครับ
จีนเนี่ยเขาค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับคือเรื่องนี้เรื่องที่เราเห็นว่าผู้ติดเชื้อเขาสูง
อืม
แล้วเริ่มล็อกดาวน์เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเราต้องกังวลเรื่อง supply chain วัน supply chain ฝั่งตัวเทคโนโลยีเรา point แต่เมื่อวานแล้วว่า
ครับ
เหนื่อยนะครับเพราะว่าตัว
ผมว่าฮาน่าคงเจริญกระทบอีกรอบแน่เซินเจิ้นล็อกดาวน์อย่างเงี้ยผมว่ากระทบอีกรอบแน่
ใช่ ใช่เพราะเซินเจิ้นเนี่ยแล้วเมื่อวานก็ลิงก์ไปถึงตัว อ <laughs> เมริกาด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
หุ้น tech เนี่ยลงแรงนะหลายคนอาจจะคิดว่าแค่
ใช่
bond yield อย่างเดียวมันใช่มันคือเรื่องตัว supply จากจีนด้วยนะครับ
ถูกครับถูกถูก
เออ แล้วก็ภาพที่ 2เนี่ยถามว่าเราเนี่ยรออะไรนะครับถ้าเราจะเล่น
อืม อืม
Thailand Recovery เรารอ นักท่องเที่ยวครับเรารอเที่ยวจีนเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าภาพตัวนักท่องเที่ยวจีนจากเดิมที่เราคิดว่าเร็วสุดอาจจะเป็นพฤศจิกายนปีนี้เนี่ย
อืม อืม
มันเบ้ออกไปอีกเป็นมีนาคมปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่า downside ของเศรษฐกิจเราก็มีนะครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยนะถ้าท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ถ้ายังสูงกว่าปีที่แล้วน้อยมากคือมันสูงกว่าปีที่แล้วแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดสูงไม่เยอะอย่างปีนี้ตอนแรกเขาคิดว่า
ครับ ไม่เยอะครับ
บางคนบอก10 ล้านซึ่งจริงๆเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ ใช่เป็นไปไม่ได้ครับผมครับ
ถ้า5-6 ล้านไม่ถึงเนี่ยนะโอ้โหผมว่าเหนื่อยเลยนะผมว่าเหนื่อยเลยนะ
ครับ ครับ ครับเพราะโนมูระเนี่ยล่าสุดเอาลงมาเหลือ5ล้านนิดๆแหละคือปรับลงเรื่อยๆพี่พอเห็นโอ้โหเห็นภาพ
อืม อืม ครั้งแรกเขาคาดการณ์ไว้สักประมาณ10ใช่ไหมปีนี้
ตอนแรกเนี่ยมองประมาณ9ครับแล้วก็ดึงลงมาเหลือ7เหลือ6ตอนนี้เหลือ5
เก้าอืม
5.2 ครับผมครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยแล้วถ้าเกิดเราเวทน้ำหนัก
ครับผม
GDP 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าจาก10เหลือ5เอาแบบ หายไปครึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
GDP ต้องไม่ใช่4เลย
ใช่ตอนนี้ลงมา
แล้วราคาน้ำมันแพงอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราลงมาเหลือ 3.7 ครับพี่
เห็นไหมแล้วราคาน้ำมันเฉลี่ยปีนี้ต้องแพงกว่าปีที่แล้วถูกต้องไหม
ครับผม ใช่ตอนนี้ค่าน้ำมันเฉลี่ยถ้าเป็นเบรนท์เนี่ย108นะครับ 108เหรียญนั่นหมายความว่าโนมูระกำลังคิดว่ามีโอกาสเห็นน้ำมันเนี่ย110บวกลบนะครับ
เออ อืม
ในช่วงที่เหลือเป็นไปได้นะครับ
คือยืนเลยคืออย่าไปคิดว่าลงวันนี้แล้วก็จะไม่ยืนจะกลับไปยืนแถวแถว100เอาง่ายๆเลยแถวแถว100
ใช่ใช่ ใช่ คิดว่ายืน ใช่คือเรามองในเรื่องตัว supply chain ว่าต่อให้เคลียร์ได้เนี่ยมันมี take profit เรื่องเก็งกำไร paper trade อะไรบางส่วนออกมาบ้างแต่ว่าด้วยการที่จะกลับ position supply จะกลับมาดังเดิมเร็วๆเนี่ยมันคงไม่น่าจะเกิด
ครับ
นะครับก็เลยเป็นภาพที่เราคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ น้ำมันก็น่าจะยืนเนี่ย100เหรียญได้110เหรียญได้นะครับตัวเบรนท์นะต้องบอกภาพนี้ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้
ครับ
ต้องบอกว่าเราก็เลยมีการ revise GDP ลงนะครับพี่เอกแล้วก็ ก็หลายเรื่องเนาะตอนนี้ก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆประเมินกันเมื่อวานโอ้โหใครพิดว่าฮ่องกงเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตเยอะขนาดนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วคนฮ่องกงนี่ก็แปลกนะผมไม่รู้ว่าเฉพาะรุ่นผมหรือรุ่นแก่กว่าผมนะผมคุยกับพวกรุ่นผมหรือแก่กว่าผมนะมันจะมีความเชื่อแบบ
ครับผม ครับ ครับพี่
ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ยอมฉีดวัคซีนอ่ะ
ครับ ครับผม
ไม่ยอมฉีดวัคซีนอ่ะแปลกมากนะจะมีความเชื่อแบบเอ้ยผมยังงงเลยคิดอย่างนี้ได้ยังไงแปลกมากแปลกมากนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจที่ฮ่องกงติดเยอะผมว่าไม่แปลกใจเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม <laughs> ครับ ครับผม
กลับมาตลาดหุ้นวันนี้ตลาดหุ้นวันนี้เอาเฉพาะวันนี้จะเป็นยังไงกรอบดัชนีเป็นยังไงครับแล้วก็เราจะลงทุนหุ้นตัวไหนดี
ครับผมมองเป็น sideway down อ่ะพี่จริงๆแล้วก็แนวต้านเมื่อกี้พูดไปละ1667
ครับ ครับ
1671นะครับ
ครับ
แนวรับก็40นะครับกับ 1650 2แนวนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เลือก top pick ตัวเดียวเลยพี่
ตัวเดียวเลยเดี๋ยวก่อนนะ sideway down ก่อนเอาตรงนี้สำคัญเพราะหลายคนมองขึ้น
<laughs> เลือก เลือก ครับ
ไม่ใช่ผมนะผมนี่ negative อ่อนๆอยู่แล้วแต่ว่าหลายคนส่วนใหญ่
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
ทำไมคุณเอ็ดดี้มอง sideway down เอาตัว SET Index ก่อน
ผมคิดว่าตลาดมันดึง position ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์แล้วก็เข้าในโซนของการ
ครับ
rebound มาในกรอบที่ผมคิดไว้แล้วด้วย
อืม
1660 ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นโซนที่ถ้าคุณซื้อตอนที่ตลาดมันหลุด 1620จนถึง 1580 ตรงนั้นนะ ไอ้ตรงนี้แหละที่คุณจะต้องปรับ position ออกไปก่อนนะครับ
ครับ
สัก 5% เช่นกันคนที่ ไม่ได้ปรับ position เลยพี่ถือหุ้นเต็มมาเลยเนี่ยนะครับถือหุ้นเต็มมาเลยก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
พอเด้งมาโซนนี้คุณต้องปรับไปบ้างนะครับ
อืม คือขายแถวนี้ผมว่าก็ขาดทุนไม่เยอะเผลอๆกำไรด้วยแล้วแต่ตัวเผลอๆกำไรด้วยอืม
ใช่ คือลดมาเพื่อให้เรามี cash ไว้รอดูเพราะหลากหลายปัจจัยมันต้องบอกว่ามันเป็นความไม่แน่นอนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยคิดว่า แล้วสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ price in เข้ามาในตัวเศรษฐกิจก็คือตอนเนี้ย แนวโน้มเศรษฐกิจมันดูมันฟื้นช้ากว่าเดิมแน่ๆแล้วบ้านเรานะครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากำลังซื้อแผ่วลงนะหลายคนไปบอกอุ้ยเติมน้ำมัน
ใช่ ถูก
1,000 บาทไม่ได้2 ขีด
ใช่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 
<laughs> แซวกัน นะอันนี้ไปเทียบเคียงกับตัวโควิด
ไม่มีข่าวดีอันนึงเมื่อวานมีข่าวว่าพอประชุมเอเปกแล้วก็จะมียุบสภาจะเลือกตั้งเนี่ยเงินสะพัดแน่เงินสะพัดแน่มีข่าวดีเรื่องเลือกตั้งเนี่ยเงินสะพัดแน่
แอนติเจน <laughs> ครับ ครับครับผม
ธันวาคมเนี่ยถ้าจริงนะถ้าจริง
ครับ
เงินสะพัดแน่
ครับผมก็เลยเป็นภาพที่ผมคิดว่าตลาดเองก็เนี่ยซึมๆนะครับ วันนี้ก็ถ้าเขาจะเล่นกัน trading กันกลุ่มแรกก็จะเป็นพวกกลุ่มที่ได้ประโยชน์น้ำมันลง
ครับ
โรงไฟฟ้า SPP พวก GPSC พวก Gulf พวก B.Grimm นะครับ
อืมอืม
ถ้า risk sentiment มันไม่ได้แย่มากก็อาจจะมีแรงเก็งอะไรเข้ามาสี TOA เครื่องดื่มอย่าง
ครับ
OSP นะครับคาราบาวนะครับ
ครับ
หรือว่าพวก Tasco อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เก็งเรื่องตัวการยกเลิกคว่ำบาตรนะครับแล้วก็น้ำมันมันเริ่มลงมาเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรเป็น trading อ่ะพี่เอกพวกที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนน้ำมันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็
อืม อืมอืม
อาจจะเป็นกลุ่มไก่นะครับมีประเด็นข่าวเรื่องตัว
ซาอุซาอุ
ซาอุใช่ใช่ก็
อ่า
GFPT CPF ก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรได้เพราะว่า หลายคนลืมดูค่าบาทนะโอ้ค่าบาทแป๊บเดียวเอง33.3นะครับอยู่4รอบเลย <laughs>
โอ
วิ่ง้เร็วมากเดือนเดียวพี่เอกถ้าดูกราฟเดือนหนึ่งนี่คือ
ใช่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 
<coughs> ขาขึ้นแข็งแรงมากนะ
โอ้โหถ้า
ถ้าดูกราฟเดือน
คือถ้าผิดจังหวะเนี่ยนะโอ้โห
<laughs>
ผมว่าบาทหนึ่งเนี่ยต้องเรียนพี่ๆที่ไม่ได้ทำส่งออกหรือนำเข้าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
บาทหนึ่งในพวกส่งออกนำเข้านี่ได้เสียกันเยอะนะฮะบาทหนึ่งมันคือ3-4%น่ะ
ครับ ครับ
แล้วเวลาส่งออกนำเข้าบางที margin มันอยู่แค่3-4%น่ะ
ครับ
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอืม
จริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าคนส่งออกนะไม่ชอบภาพนี้นะครับเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนเนี่ย
ใช่ อืม
คือมัน manage ยากมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโอเคใคร hedging ได้กลางๆหน่อยสัก33บวกลบอันเนี้ยโอเคพอได้ นะครับ
ไม่แต่ค่า fee มันก็สูงไงไอ้ช่วงผันผวนแบงค์คิดค่า fee ก็สูงแหมมันก็แบบเหลือ
ใช่ใช่ครับพี่
ไม่เยอะหรอกเหลือไม่เยอะหรอกไอ้คนที่ hedging ถูกก็เหลือไม่เยอะ นะ
ครับพี่ก็เนี่ยก็เหนื่อยกันหมดนะครับก็มันเหวี่ยงมันผันผวนในช่วงที่ต้องบอกว่า
ครับ
ปัจจัยมันเยอะนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าตลาดเราก็คิดว่ามันวันนี้คงซึมๆลงผมเลยเลือกตัวหนึ่งนะไม่ได้อยู่ในหมวดที่เรา
ครับ วันนี้ top pick มีตัวเดียวมีตัวเดียวคือ
ผมเลือก JMT นะเป็น earning play นะเพราะว่าผมคิดว่าหุ้นถ้าเราเลือกก็เลือกตัวที่ earning แนวโน้มที่จะโตดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ครับ
มันมี catalyst ในเรื่องตัวโอกาสในการเข้า SET 50 ด้วยครับพี่เอก
อ๋อเอาเขาจะนับถึงเมื่อไหร่นะจะมีปรับอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะ
ครับ จะถึงเดือนพฤษภาคมครับพี่เท่าที่ผมดูตอนนี้ผมว่าเข้านะครับผมว่าเข้าแล้ว
เข้านะ JMT
เข้าแล้วคือเข้าก่อนแม่ด้วยนะครับต้องบอกว่า
ครับ
<laughs> เจมาตามไม่ทัน
เขาก่อนเจมอาร์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เจมาเนี่ยกลายว่ามีลุ้นนะครับตอนนี้ผมนั่งดู cap เนี่ยเอ้ยเขาแข่ง Market Cap กันแต่3เดือนพี่เอก
ครับ
คือมีนาเมษาพฤษภา
ครับ
3เดือนเนี้ยคือ Market Cap ละทั้ง2 ตัวเนี่ยสภาพคล่องมันเข้าเกณฑ์หมดละนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ JMT เนี่ย cap ณเลเวลปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในโซน50ตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่มาผมคิดว่าโอ้ถ้าเป็นแบบนี้
ครับ
JMT น่าจะมี demand ของตัว institution หรือว่าถ้าเกิดตลาดมันลงหรือว่ามันพักลงมาเนี่ยก็จะมีแรงรับก่อนแน่ๆนะครับ
ครับปิดเมื่อวาน 65.50 กรอบเท่าไหร่ครับ
ครับ
fair price วางไว้เท่าไหร่
ครับ fair price ที่75 บาทนะครับ
อืม
เรามอง earning จะเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องเป็นรายไตรมาสแล้วก็แนวรับเนี่ย63นะครับเป็นฐานหลักเลยนะครับสำหรับคนเล่นสั้น
อืม
ส่วนต้านบนเนี่ยดู67กับ68 บาทก่อนครับผม
ครับชัดเจนครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเอ็ดดี้ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับพี่ สวัสดีครับ